สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีจ้า เอฟซี สุผู้สุคนที่น่ารักทุกๆคนนะจ้า เก็บพริกฝ่าฝนเด้อจ้า เก็บพริกฝ่าฝน เพิ่นก็ออกมาสมทบกันแล้วนะจ้าเนาะ นี่ก็ไอเฮียของเรานะคะ ชุดเหลือง นี่คุณแม่แดงนะคะ ชุดสีชมพูค่ะ เก็บพริกฝ่าฝนนะคะ พายุฝนดีเปรสชันนะคะ อันนี้นะคะ คุณพ่อสีนะคะ คุณพ่อสีค่ะ อันนั้นคุณแม่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ออกมาสมทบนะคะ วันนี้ก็ใจชื้นขึ้นมาอยู่ดอกจ้า อยู่แล้วอยู่ดอก มื้อนี้มีแต่เซียน เซียนพริกทั้งนั้นล่ะจ้า ออกมาซอยกันอยู่นี่จ้า มีแต่เซียนเก็บพริก
ถ่ายยังถ่ายก็ยังกางจ้องอยู่
กางฮ่มถ่ายนะจ้า ฝนตก เก็บพริกฝ่าฝนนะจ้า มื้อนี้ก็เฮาสิเก็บทั้งหมดสองแปลงนะจ้า แปลงนี้เมื่อวานเก็บไปแล้วได้ 37 โลจ้า เมื่อวานนี่เก็บออกไปแล้ว 37 โล ก็สิเหลือแปลงนี้ เราก็
หลานไฟหันอยู่
แปลงโน้นนะคะ อ่ะ แปลงโน้นแต่หน่วยใหญ่ได้แต่โคบ เริ่มโคบแล้ว หน่วยใหญ่เก็บง่าย แล้วก็แปลงโน้น ติดป่าอ้อยทั้งหุ่นนะจ้า สามแปลง บ่รู้ว่าสิแล้วบ่เด้อจ้า ก็ส่งบรรยากาศการเก็บพริกตากฝนตากพายุมาให้ท่านผู้ชมทุกๆคนได้เบิ่งได้ชมเด้อจ้า ว่าตั้งแต่เฮ็ดพริกมานี่ 3 เดือนนี่ฝนตกบ่เคยหยุดเลยจ้า ลงคลิปให้เบิ่งมื้อใดนี่ก็ฝนตกแล้วจ้า ตก ตกตลอด ตกตลอด
บ่พาเซาก็บ่เซาได้เนี่ย
ตกคักตกแหน่เด้อจ้า ฝนนี่จ้า ข้อยก็หัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะเนาะ เฮ็ดพริกฝนเนาะ มันก็แม่นอยู่ล่ะวะ พุ้นล่ะจ้า เสียงฟ้าฮ้องเฮมๆอยู่ เฮ็ดพริกฝน ฝนก็ต้องตกเนาะจ้า เฮ็ดพริกฝน ฝนบ่ตกมันก็บ่แม่นพริกฝน มันก็สิจั่งซั้นล่ะเนาะ โอ้ จ้า เอา เก็บมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด้อจ้า มื้อนี้ห้าคนสามแปลงเด้อจ้า เก็บรอบนี้ก็คือสิได้โลแล้วล่ะจ้า บัดนี้ คือสิปล่อย ก็สิมาเล็มๆ ก็เต็มที่ก็สิได้บ่หลายนะจ้าเนาะ ก็สิเหลือบ่หลายดอกจ้า ก็สิเล็มๆออก รอบนี้ มื้อนี้ก็ให้เพิ่น จ้างเพิ่นโลละ 10 บาทเด้อจ้าเนาะ มันห่างแล้ว ทั้งห่างทั้งได้เรียกนะจ้าเนาะ แต่ว่าให้รวมๆ ให้เพิ่นรวมๆนะจ้ะ รวมเบิดทั้งสามแปลงนั่นล่ะ เพิ่นเก็บออกให้ เพิ่นเก็บออกให้ นี่เนาะจ้ะ ส่งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ทางพุ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่น้อจ้ะ ทางพุ้นเนาะ สวน
มีอีกไหมรอบอยู่
สวนอื่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาบ่น้อจ้ะ แม่แดงลาวได้หลายหลายโลแล้วมั้ง ลาวออกมาแต่เช้าๆ พุ้นล่ะจ้ะ ลาวก็เป็นเซียนพริกเนาะ พุ้น เสื้อเหลืองๆ ก็เซียนพริกคือกันเด้นั่น เพิ่นพร้อมเนาะ เพิ่นเอาฮอดเสื้อกันฝนออกมา
เก็บรับจ้างเพิ่นก็ธรรมดาละ ไปก็ต้องพร้อม
นี่แหละจ้ะเนาะ เขาจั่งว่าพริกฝนนะจ้ะเนาะ ปลูกก็ปลูกตากฝนนะคะ โกยล้องก็โกยล้องตากฝนนะคะ
เฒ่าแก่แล้วว่าติบ่อนพร้อมอะว่าติ
เก็บพริก
พร้อมเลยอะ
ก็เก็บตากฝนค่ะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดพริกฝนปีแรกเฮ็ดยากคักยากแน่นะจ้ะ ก็ยังดีอยู่นะจ้ะ ก็ยังพอได้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าไถคืนอยู่จ้ะ ก็เก็บมานี่ก็ 800 กว่าโลแล้ว ก็สิรวมกับมื้อวานกับมื้อนี้ให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งอยู่เด้อจ้า เขียนไว้ทุกรอบจ้า ว่ารอบนี้มาเก็บได้จักร้อยโล รอบนี้เก็บได้จักโล ลงวันที่ไว้พร้อม รอบที่ 1 2 3 4 5 6 7 รอบนี้เป็นรอบที่ 7 เดี๋ยวจะลงสรุปให้เอฟซีได้เบิ่งว่า สามแปลงเนี่ย สามแปลง เอาสามแปลงก็พอนะจ๊ะ แล้วแปลงที่สี่ยังบ่ทันได้เก็บง่าย สิสรุปยอดให้เบิ่งว่าลงทุนเท่าใด เฮ็ดจักไร่ ขายได้เท่าใดจ้ะ ฝนนะจ๊ะ ฝน สู้กับฝนมาตลอดเนี่ย มันได้กำไรบ่ ขนาดฝนตกทุกมื้อเนี่ย ได้กำไรบ่ ถ้าฝนบ่ตกนี่ คือเป็นเศรษฐีล่ะจ้ะ พริกเงินล้านคือจั่งลงไว้นั่นล่ะจ้า แต่ว่าอันนี้คือฝนมันตกเนาะ ก็ถ้าฝนตกขนาดนี้ก็สิลงให้เบิ่งว่าได้กำไรบ่ หรือว่าอยู่ทุนเนาะจ้า แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกก็สิเป็นพริกเงินล้าน คือจั่งเว้าไว้แต่ทีแรกนั่นล่ะจ้า บัดนี้ก็บ่กล้าเว้าดอกจ้าว่าพริกเงินล้าน บ่กล้าเว้าดอก <laughs> บ่กล้าเว้าว่าพริกเงินล้านน่ะ แต่ว่าเฮีย สวัสดีเอฟซีนะเฮีย เฮียเก็บพริกเก่งๆ หน่อยเฮีย
ครับ
สวัสดีครับ
เก็บพริกฝนครับ
เก็บพริกฝ่าฝนนะคะ พายุอีหยังเกาะเฮียนี่นะ เฮียเขาว่าพายุหยังเกาะ พายุหยังเกาะ หึ
จำบ่ได้
พายุดีเปรสชันพะนะ บ่รู้ดีเปรสชันหยัง ข้อยฟังอยู่เมื่อวานน่ะ ชื่อต่างประเทศ มันเป็นพายุของต่างประเทศไหลเข้ามาเมืองไทย ไหลผ่าน ผ่านได้นี่ ผ่านขนาดผ่านได้นี่จ้ะ ฟ้ามืดมื้ออื่นก็สิหนักกว่าเก่า ข้อยตื่นขึ้นมาฝนตก ข้อยนึกว่าแม่นข้อยฝัน โอ้ย ใจหายเบิดจ้า สิมาเก็บบักพริกฝนตกนะจ้าเนาะ ทางอื่นตกบ่กะคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้าเด้อ
ดีดี ฝันว่ามีแต่ผู้สาวมาเก็บ
มีแต่ผู้สาวมาเก็บพริกเด้อมานี่ มีแต่ผู้สาวมาเก็บบักพริกเด้อจ้า ผู้สาวผู้บ่าวนะจ้านะ ผู้สาวเขาบ่ออกมาแล้ว เขาก็นอนกอดผัวอยู่บ้านพุ้นแหละเนาะ บรรยากาศแบบจั่งซี้
ก็ยังว่าฝันเนาะ
ผู้ใดสิมาออกมาเก็บบักพริก มีแต่สาวแรกแย้ม แย้มฝาโลงว่าติ โอ้ย บ่แม่นเว้าเล่นเด้อ <laughs> สาวแรกแย้มแล้ว ข้อยก็แรกแย้มแล้ว ข้อยก็ 42 แล้ว พุ้นเด้อจ้า แปลงพุ้น แปลงนี้ก็ให้เพิ่น 10 บาทคือกันล่ะจ้า แปลงนี้ก็หน่วยใหญ่กว่าอยู่ เก็บง่าย แล้วก็ให้เพิ่นรวมๆ เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นมาเก็บอันนี้ให้นำนะจ้าเนาะ จั่งใดก็เจอกันเท่านี้แหละนะจ้าเนาะ เอฟซี ถ่ายลงให้เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้า ว่าเก็บพริกฝ่าฝนเป็นแบบใด มันทุกข์มันยากลำบากส่ำใดเฮ็ดพริกฝนนี่จ้า เจอกัน EP หน้าเด้อจ้า โอ้ เดี๋ยวตอนเก็บแล้วแล้วสั่งกะสิลงให้เบิ่งนะจ้า ว่าได้จักโลมื้อเนี่ยจ้า ติดตามไว้นะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ